โอเคครับ เอาไว้ไอ้หลัง ไอ้หลังเอาดี มึงเอาดี
มันไม่มีแรงยืนอยู่
โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนคือวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแบบว่าย้อนวัยกันหน่อยนะย้อนวัยคือตอนเด็กๆมันมีอะไรเล่นมาก็คือมีฮะ
เล่นมาเก็บเหรอ มาเก็บเหรอ
มาเก็บอีกทีนึงเอ้ยลูกก็ถีบไม่ คือเดี๋ยวเราจะมาย้อนวัยกันหน่อยตอนเด็กๆจะมีอะไรเล่นบ้างนะให้คนดูเมนต์บ้างตอนเด็กๆที่เล่นกันจะมีขายของ
เล่น
โดดยางอะ
เขาเรียกอะไรขายของนี่คืออะไรวะ
ก็คือขายของอะก็ทำแบบขายของไม่เคยเล่นเหรอ
เคยเล่นแต่บ้านผมก็เรียกอะไรกับข้าวชีเลียงอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋อคนใต้อ๋อคนใต้มีขายของแล้วก็พ่อแม่ลูก แล้วก็วิ่งไล่แปะปลาดาวแล้วก็
ลูกแก้ว
ขี่ม้าทรงเมืองแล้วก็ลูกแก้วอะไรอย่างเงี้ยคือ
อะไรนะลิงยิงบอลปะ
ลิงชิงบอล
ที่มันปาแล้วต้องรับให้ได้แล้วก็ได้ชีวิตเพิ่มอ่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นแล้วก็วันนี้นะครับผมที่เราจะมาเล่น
แชร์บอล
โอ้
คือกูจะสรุปแล้ว
มันผ่านไปแล้วด้วย
ไม่เคยกูจะสรุปแล้วคือว่าที่มัน้
โอ
วิ่งลูกทีแม่งเข้าหินเลย ก็มีอีกอย่างหนึ่งวันนี้ที่เราจะได้คือซ่อนหาแต่ว่าซ่อนหาก็คือว่าอะไรโอ้น้อยออกแล้วก็ซ่อนหาก็คือว่าซ่อนทุกคนหาคนเดียวแต่วันนี้คือซ่อนคนเดียวหาทุกคน
ใช่
คือเดี๋ยวคือไม่ต้องน้อยออกให้หลังไปซ่อนเดี๋ยวมึงซ่อนเลยนะแบบว่าสุดๆเลยนะคือซ่อนห้ามออกนี่ห้ามออกบริเวณบ้านคือเราอยู่ได้แค่ตรงบ้านเรานี่เนี่ยคือแค่ตรงนี้โซนนี้
มึงมีเวลากี่นาที
คือมึงจะซ่อนกี่นาทีก็ได้เดี๋ยวกูจะเดินไปอ่ะกูแค่กะว่าเอ้ยมันนานแล้วเดี๋ยวกูไปหาเลย แล้วก็ถ้าสมมติว่ากูเจอ
จะไปแล้ว
จะไปอย่างเดียว
ถ้าสมมติกูหามึงเจอคือพวกกูกระทืบมึง
ฮะ
<laughs> คือกูกระทืบมึง
แต่ถ้าพวกกูหามึงไม่เจอมึงก็ได้ทำอะไรพวกกูก็ได้
แล้วก็เดี๋ยวให้เงิน500 บาทให้มึง
จะตบเตะหน้ามันก็ได้
โอเค
500โอเคนะให้ 500 นะ
10 นาทีเนี่ยมึงนับเลย10 นาทีเนี่ยถ้าพวกกูหามึงไม่เจอมึงได้เงิน500 บาทแล้วมึงทำอะไรพวกกูก็ได้
เอางี้ดีกว่าจนกว่ากูจะหาแล้วกูบอกยอมอ่ะ
เออ
จบเลยคือจบมึงได้500แต่ถ้ากูเจอกูพวกกูกระทืบมึงปากแตก
มึง
ไปซ่อนไปซ่อนไปเลยลุย ซ่อนมิดๆนะเว้ย
ในบ้านได้ไหมเนี่ย
ได้ทุกที่เลยภายในบ้านอ่ะ
กูว่าเจอง่ายนะไอ้บันไดนี่โง่
มัน ว่ามันซ่อนตองแน่เลยว่ะ <laughs> ก็โอเคก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามนะครับและอยากให้พวกผมทำอะไรก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็กางเกงสามารถไปซื้อได้ NONTAWAT N.T Clothing นะครับแล้วก็
ฝากเซิร์ฟด้วยฝากเซิร์ฟด้วย
ใช่เดี๋ยวไปเรื่องนี้เอานี่ก่อนเอากางเกงก่อนดิ <laughs> ก็คือ NONTAWAT N.T Clothing นะครับผมมีกางเกงขาสั้นขายมีกางเกงขายาวมี hood มีสเวตเตอร์มีหมวกมีกระเป๋ามีรองเท้าก็คือมีทุกอย่างนะครับผมแค่กำเงินไปมึงก็ได้ทุกอย่างแล้วแล้วก็ผมเล่นเซิร์ฟประจำใครที่อยากแบบเฮ้ยอยากคุยกับผมแต่ว่าทักอะไรพวกผมไม่ตอบ
อืม
DM มาพวกผมไม่ตอบก็คือว่าผมเล่นเกมเอางี้ดีกว่านะเข้าดิส
อ่า อืม
ประเทศอะไรประเทศอะไรบอกเขาไปดิ
ไม่ได้นะ ประเทศดารุมะทาวน์นะครับเป็นแนวแบบโฟคิง
รีเจนซี่
ใช่ เยซี่พ่อมึงอะ
แล้วใช่ทำไม
อืม
เป็นดารุมะทาวน์นะครับผมเป็น feel แบบว่าโฟคิงนะเป็นโฟคิงแบบเป็นแนวตีกันแต่ว่าฟาร์มก็
อืม
เป็นโรงเรียนญี่ปุ่น
สนุกนะตีอาวุธได้นะโฟคิงน้อยเซิร์ฟนะ
ตีบวกอาวุธ
น้อยเซิร์ฟนะที่เป็นแนวโฟคิงที่ตีอาวุธเนี่ยไม่เคยเห็นนะไปเล่นด้วยกันได้นะผมอยู่สีอะไรกูอยู่สีอะไรสีน้ำเงินไอ้ไออยู่สีแดงไอ้เกมอยู่สีดำคือว่าต่างฝ่ายต่างโรงเรียนแค่นั้นนะครับทุกคนฝากกดไลค์
สีน้ำเงิน
subscribe ไปเดี๋ยวรอเวลาแล้วจะไปหาเหมือนกันว่ามันจะเจอไหมมึงคิดว่ามึงกับกูกับมึงใครเจอก่อน
กู
อ่ะก็เจอกันกระทืบเลยอ่ะ
เออ
ก็
ถ้าเอางี้ดีกว่าคือ
เอาพนันลอกรอบไหมล่ะใครเจอก่อนคนละ100ไหม
เอาไหมล่ะพนันเอาป่ะ
เอาไหมเอาไหมเอาสามคนเนี่ย
อะไรคือคนละร้อย
ถ้าสมมติเอาพนันกันเนี่ยวางเงินคนละ100
เออ
300 ปุ๊บสมมติว่ากูเจอก่อน
เออ กินหมด
ตังนั้นเป็นของกู
เออ
โอ้ยต้องมีอะไรเรื่อยๆ
ไอ้ตีบอกรถเหมือนจะพังอ่ะ
น้ำมันหมด
หรือมันลูกมันจะติดอ่ะ
กูบอกแล้วว่าเดี๋ยวแป๊บเดียว
อืม
เครื่องมันดังมาก
ก็โทรมา
อ่ะ
ไปรับมันหน่อยดิ
โอเคครับผมมาถึงเวลาที่ผมหาแล้วแต่ว่าไอ้เจมยังไม่อยู่คือไอ้เจมไปรับไปตีมึงมาแข่งหากูก่อนมา
แข่งอะไร
สองก็หาเลยสองคน
ไม่เนี่ยก็อยู่ <laughs> ก็เนี่ยกล้องชนกล้องเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่สงสารมันหา <laughs> มันซ่อนอยู่
มันแอบอยู่เลยไป
โอเคป้าเดี๋ยวไปหากันเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมหาเลย100นะเดิมพันแล้วนะ
กูเจอแล้วอ่ะแค่นั้นแหละ เออเห็นแล้วด้วยทุกคน มันไปแอบไหนวะ
อยู่ไหนวะ ไอ้ลาง ไอ้ลาง มึงตามมาทำไมเนี่ย
ไม่จะมา
มึงก็ไปหาที่อื่นสิ
ไม่จะแวะมาเฉย
อ๋อ
ครับ
ไม่มี ผีจับซุกนะมึงไอ้หลังมึงเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง แล้วมันเย็นแล้วด้วย อยู่ไหนวะ
กูว่ามันอยู่บนข้างบนบ้านแน่ บ้าน
เขียน
ตามหายหลัง ไอ้ลาง ผีจับซุกแน่มึงเล่นไม่รู้เรื่อง ทำอะไรมึงนอนทำอะไรตรงนี้
พี่กูเจองู
ไอ้หลังง่ายไป มา
ไม่กูเจองูพี่
เอาดิ
เออจะ
ไอ้ใหญ่
พี่ปามเรียกกูไหมวะ
มึงเจอมันแล้วเนี่ย
อ้าว
มันไปนอนเหงื่อซกอยู่ในที่นอนมึงอ่ะ
แล้วนั่นแอบของมันเหรอวะ
มันไปนอนเหงื่อ
ไปเจองูอยู่หลังบ้าน
เอาดี
เอองูอะไรไม่รู้
ไอ้หลังง่ายว่ะโอ้
กูทำให้กูต้องเสียตังค์แล้ว100
ไปซ่อนอีกรอบนึงไป
เอาพี่เจมา
เออเดี๋ยวมันมาไปซ่อนอีกรอบนึง ไปหาเลย
จะเลื่อน
ฮะ
เบอร์หมู่หนึ่งไงจะเลื่อน
กูท้อชิบหายเจออะไรฟันเหรอฟันเหลืองเหรอ โอ้โหแสงอะไรอย่างนี้เนี่ย
เอางี้ในขณะเนี้ยเรามาหากันสองคนก่อนไหม
คืออะไร
ระหว่างรอพี่เจมเราช่วยกันหาดีกว่า
หาใคร
หาให้ทังอ่ะ
โอ้ให้มันไปซ่อนสักพักนึงก่อนน่ะ
มันรอบนี้กูว่ามันเอาจริงแล้ว
ไม่ปัญญาอ่อน คิดมึงไปซ่อนมึงไปนอนอะไรอย่างนั้นมันเลอะเทอะมันซ่อนแบบ ปัญญาอ่อนน่ะ ไปซ่อนบนที่นอน
คือไม่ได้เรียกซ่อนอ่ะเหมือนไปพักเหนื่อยอ่ะเหมือนไปพักร้อนอ่ะเออ
ไปนอนง่วง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอให้ไอ้หลังไปซ่อนอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาหากันคือเกมง่ายๆเนี่ยคือมึงแค่ไปซ่อนให้เขาหาไม่เจอเนี่ยมันยังทำไม่ได้เลยแล้วมันจะมาเป็นคนหา
เออ
หาไม้ฟาดแม่งกูอยากจะต่อยมันแต่กูสงสารมันเหงื่อมันเยอะไป โอเคครับทุกคนก็ให้หลังไปซ่อนอีกรอบนึงเพราะว่ามันปัญญาอ่อนกันไปมันซ่อนแบบว่าคือถ้าที่ผมไปเจอที่เห็นเมื่อกี้นี่คือว่าอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ยหดอยู่ ทำอะไรโอ้นอนทำไงตรงนี้เหงื่อตกเลยแล้วก็แบบ เจองูพี่เจองู
ใช่
แต่มันไม่เจอหรอกมันปัญญาอ่อนมันเพ้อ
สะทุนสิ้นดี
โอเคแต่กูได้นะ100
ไม่เอาไม่ให้
ไม่เอาเอางั้นเอาจริงแล้วแต่เอาจริง
ไม่ต้องเอาตังค์ไม่มีตังค์
เอาตังค์
คุณไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์
100 100โอเคฝากกดไลค์
ไม่เอาไม่ให้
subscribe ครับทุกคนไป โอเคทุกคนไอ้หลังให้ไปหาได้แล้วคือถ้าเจอรอบนี้กูกระทืบนะแล้วกูเอาสุดด้วย
ไปเดี๋ยวเราไปหากันเลย ย่าว่าอะไรนะย่า
ยากที่จะหามันเจอ
โอ้ที่นี่
เอาดีมันเอาสุดเลยเหรอ
เฮ้ยมันทุกอย่างดีเลย เรียกมันก็ไม่ขานหรอกไปดูละ
ตอนเนี้ยนะ
หาดู
มันซ่อนสุดเลยนะ
สุดเลย
ไป ที่เดิมผมว่าหม่อง เวอร์เวอร์เวอร์ ได้ก็ลองดูอย่างนั้นเหรอ ได้ นี่ผมเอง มีว่าไม่มี ไม่มี ไม่มี
หายเลยว่ะพี่ปาล์ม แม่งหายจริงว่ะทุกคน ทำไงเนี่ย โดนซุกแล้วมั้ง
มีปะวะห้องน้ำ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยหัวโคกหัวโคก หัวโคก
มืดไปแล้วนะทุกคนมืดหน่อยนะ มืดหน่อยนึงด้วย แต่ตอนนี้ต้องรีบหามันละไม่มีเวลานะครับว่าจะหาผีตอนไหน ไม่เจอครับย่า
ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ ไปดูในโรงเพาะเห็ดดิ
ผมว่าห้องนี่แหละ ห้องเสื้อผ้า ห้องเสื้อผ้า มีไหม เฮ้ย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 รอบนี้มันเอาว่ะ นี่ครับเสื้อผ้ามาซื้อได้นะมาซื้อได้นะแวะไทยอินแป๊บนึงนี่กางเกงเยอะแยะไปดูได้ในไอจีนะ ไปหาคนก่อน ไอ้ลางสุดโพด
เพราะเห็ดก็ไม่มีเว้ยไปไหนของมันวะ มันหายไปไหนวะทุกคน หายจริงว่ะ หามันไม่เจอหาไม่เจอเลยอ่ะ หายเลย
ไอ้เจมาหามัน
ไม่เจอเหรอ
ไม่รอบแรกเจอแล้วมันไปนอนบนที่นอนมึง
ฮะ
มันไปซ่อนมันไปนอนบนที่นอนมึง
แล้วน้ำไม่อาบไปนอนโอ้โห
เหงื่อตกอ่ะ
โอ้ยลูกพี่
เนี่ย รอบนี้มันเอาสุดแล้วรอบนี้ไม่เจอเลย
พนันแบบไหนกัน
พนันว่าถ้าหนูหาเจอเงินที่วางกองกลางไปของหนูแต่ถ้ามันซ่อนได้ให้ตังค์มัน
เอาไอ้หรั่งเว้ย เดี๋ยวไอ้หรั่งจะต้อง
ว่าเนี่ยในเล้าเห็ดนี่แหละ
เดี๋ยวไอ้หรั่งจะต้องมี
เอาดิ
ไม่มีหรอก
เอางี้กูหาต่อเลยนะ
หาเลย
เดี๋ยวไอ้หรั่งได้ตังค์ไปซื้อขนมแน่นอนเว้ย
อะไรวะเฮ้ย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับผมจะหายหลังต่อหลังมันอยู่ในนี้เปล่าอันนี้ก็คือในห้องครัวนะครับผม ลองดูดิ มีจากถังแก๊ส ไปเลยวะ ไม่มี ไม่เจอ ไม่ใช่
ว่าหรือว่ามันแอบในห้องกูวะ
เออกูก็ว่างั้นแหละกูเพราะกูยังไม่ได้เข้าไปเลยห้องพี่อ่ะเพราะกูคิดว่ามันไม่น่าให้พี่ไม่น่าให้มันเข้าอยู่แล้วอ่ะ
เอาดิ
เอาไง
ไปดู เฮ้ยมึงหิวเงินแน่
ไม่มีหรอก
ว่าเป็นก้อนหิน ไม่ใช่ ปลากระเบน
มันหายไปไหนมันวะ
ไอ้หรั่งอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ ไม่มี
ปรากฏว่า
ไม่มี ในนี้ไม่มี ในสตูเราไม่มีว่ะ เราต้องหาที่ไหนต่อไปเดี๋ยวเราออกไปหาข้างนอกเพราะว่าในบ้านอาจจะไม่มีนะครับผมไป
เฮ้ย ไม่มีอ่ะหลังกระบะ
เอางี้ แกล้งมันดีกว่า ไปนั่งเล่นเกม <laughs> ให้มันแอบ แล้วเดี๋ยวพอนานๆไปเราไม่หามันก็เดินเข้ามาเอง
แมว มึงกลัวส้นตีนนะเนี่ย
แต่หามันไม่เจอจริง
กูว่าไม่งั้นมันอาจจะอ้อมว่ะ
อ้อมไปไหนอ่ะ ในสวนผักเหรอ
เฮ้ยแต่บอกมันไปแล้วนะถ้าจะออกไปตรงลานผิดกฎ หลังอยู่ไหนวะ เดี๋ยวพอเจอมันอะถามมันว่ามึงไปซ่อนอยู่ไหนเราจะแบบอ๋อ ทำไมไม่คิดไม่ถึงวะ
ไม่อยู่ ไปไหนวะ ดูดิ ในป่าเหรอ ไม่มีวะ โอ้มันจะลงไปนี่ก็เกือบโพดไปแล้ว ไอ้ จะลงไปทำอะไร งูจะกัดคอ กลางคืน หาไม่เจอวะมันอยู่ไหนวะ
ไม่ยอมหรอก
แม่มีการมาเปิดเรื่องแม่แขกที่จะมด
เฮ้ยเผื่อมันอยู่ในกระติกนี่
นะ
ดูมันกันทุกคน หาดูในกระติกกัน
เอามาให้ย่าสัก200ได้ไหมล่ะย่าจะบอกว่ามันอยู่ไหน
ไม่เอา
ไม่เอาก็หาไป
แต่มันเนียนไป
จ่ายเงินให้กู200ไปแล้วบอกมันว่ามันจะเข้าตรงไหน
มึงเขี้ยวดิ
ถุงเท้าเนี่ยนะพี่ถุงเท้าลูกเสือเนี่ยนะ
ไม่แน่มันอาจจะอยู่ในนี้
โอ้โหตัวมันใหญ่กว่าถุงเท้าอีก
ไป
ในตู้กันในนี้แล้ว
เออ
มึงอยู่ป่ะนี่ไงไอ้แพนด้า
เอาดิ
ไม่มี
นี่แหละ ว่าตู้หักกว่าถ้ามันอยู่ในเนี้ย ว่าในนี้แหละ
ในห้องพี่หนีวะ
เฮ้ยในตู้เหรอ
เออ ว่ะ โอ้นี่เล็กไป อยู่ไม่ได้
ในนี้หรือเปล่า ไม่น่าจะมาในนี้ ไอ้หลังไปไหนวะ ในห้องน้ำเหรอ ในห้องน้ำมันมีที่ซ่อนนะ ไปไหนวะ เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอ ไอ้หลังออกมา อยู่นี่ อยู่นี่มาอยู่ตรงนี้ กูเจอ
มึงซ่อนอยู่นี่เหรอ
ไอ้200ชิวๆเลยสบายสบาย
ประตูปะ
นี่อยู่นี่ครับเห็นตีนกูเห็นตีนมัน
พี่หนูนั่งอยู่ตั้งนาน
ตีนมันโคตรใหญ่อ่ะ
แล้วพี่ไอ้เดินผ่านตั้ง 3-4 รอบ
แต่ก็เห็นก็จบไปแล้วดิ ก็คนมันไม่เห็นได้ทำไงอ่ะ
โอ้ ยเจ็บตัว
ก็โอเคนะครับผมสรุปไอ้เจมเจอ
เจอ
ใช่ไหม
กูเจอ
ไอ้เนี่ยติดตังค์อยู่100
ใช่เหรอ
เฮ้ยเอาแล้วบอก
รอบที่แล้วกูเจอ
ไม่แล้วบอกเอาตานี้
รอบที่แล้วกูเจอแล้วมันติดกู100เนี่ยมึงก็ให้มันไป200
มา จบ
คือถูกปะล่ะ
แล้วไหนบอกเอาตานี้เอาตานี้เอาจริง
ก็เอาตานั้นด้วยตานั้นตานี้เอาไอ้เจมตานั้นเอาสองคนเรา
โอ้ เหลี่ยมไอ้เหี้ยนี่ยิงเนี่ยอยากจะ
โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราไปหาที่ซ่อนที่อื่นต่อนะรอบนี้หลังไปโคตรเอาอ่ะ
แล้วเคลียร์ด้วยพี่เจมันไปนอนบนที่นอนห้องเราอะ
นะ
แล้วสภาพดูเหงื่อ
อาบน้ำไม่อาบ
โอเคทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe กดติดตามครับเจอกันใหม่ครับ